วันที่25นั้นมีพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ในตอนเย็นแล้วก็มีองค์หลวงพ่ออินทวายสัมตุทโกจากวัดสานารกน้อยอุดรธานีก็จะเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงเวลาเย็นหลังจากนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อคาสดท่านก็จะมาแสดงพระธรรมเทศนาต่อจากหลวงพ่ออินทวายก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ วันที่25นั้นให้พากันมาร่วมแสวงบุญที่วัดอจาจโรรังสีฟ้านคำคาตบลไร่อำเภอตนานิคมจังหวัดสกนลคนครในช่วงวันที่26ที่จะถึงนี้ก็จะมีพิธีการทำาบ็นสักบากในตอนเช้าลอบบริเวณวัดแล้วก็มีพิธีทักณานุปาทานอุทิศถวายบูชาพระคุณพระเด็กพระคุณหลวงปู่ พระราชนิโรธลังสีองคุเทศเทศลัง,ง,งสีครบรอบ120ปีชาติการเป็นปีที่120ที่องค์ง่เทศเทศลังสีท่านมีดำรงท่าทันอยู่ก็จะครบรอบ120ปีในปีนี้ดังนั้นท่านอาจารย์พระพรูภาวนาวราวุษท่านพระอาจารย์สมงุติธรรมวโรหรือว่าอาจารย์ตู่ ึ่งเป็นอดีตพระอุปถัมภ์อดีตพระเลขานิการองค์ลวงปุเทพด้วยท่านก็เลยดำดิจับงานครบรอบ120ปีชาติการและก็ครบรอบ25ปีในการก่อตั้งวัดราชโรังสีมีพิธีบอมเพนกุศลใหญ่ทักศินานุประทานอุทิศบูชาพระคุณองค์หลวงปุเทพเทพรังสีัวแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบมาให้ประชาสัมพันธ์นบอกบุญต่อๆไปนะโยมที่มารับกระดูโคด้วย บอกพี่น้องชาวบ้านด้วยเกณฑ์เกณฑ์พี่น้องชาวบ้านและคนข้างๆที่ได้จับก,กันมาร่วมวแสวงบุญทําบุญตักบาตรในตอนเช้า25-26แล้วก็ร่วมวแสวงบุญตลอดทั้งวันมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่มาหลายลูกทั้งไปปกครองทั้งพักกรรมฐานมาหลายลูก25-26ที่จะเช่นนี้ญาติแบบโยมก็บอกตะกอดกันไปนะมาร่วมพิธีทําบุญตักบาตรและฟังเศ ที่วักห่งนี้ไดนะ้ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ไปทางสื่ออินเทอร์เน็ตทางไลาางน์หรือว่าทางระบบเฟซบุ๊กหรือว่าทางสื่อสารต่างๆที่โยงใช้กันอยู่นั่นนะประชาสัมพันธ์บอกบุ่นแจ้งไปทางสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆได้ว่าวันที่25ตอนเย็นมีสวดมนต์เย็นมีเทพโดยหลวงพ่ออินทวายหลวงปู่กำสด แล้วก็หลงวงปู่สมายท่านก็จะได้เมตตามระเทศและอง,งค์หลวงปู่บุญมีวัดถ้ำเต่าหนองบัวซอด้วยทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าคุณชั้นราชไม่ไม่เจ้าคุณทอดด้านแล้วท่านก็จะเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาโปรดชาวพุทธบปริรักและคณะจิตวัา,าจารโรรีทุกคนและประชาสัมพันธ์แจ้งบอกบุนกัสต่อไปด้วยใน25 26 โดยเฉพาะย่างยิ่งยิโยมที่ได้รับการแจกกระโพนให้มาร่วมบุญกันนะมาร่วมกันนลไม้นลเมือนำข้าวเหนียวมาทําบนกบารมาสังเทศมาไหว้พระรับศีลมารับแจกกระโฟมากันหลายๆคนดีโยมจะริบอุดหนาฝ้าข้างนะเห็นหน้าเห็นตาทุกคนทุกท่านคณะกรรมาการวัดลูกศิษย์วัดอาจารย์รองศีก็จะได้อุ่นใจ นะไม่แวะมาเที่ยวแวะมาเที่ยวก็ยังดีนะที่วัดมีให้บริการห้องน้ำฟรีมีโรงทานฟรีด้วยนะเปิดโรงทานตลอด